พระพุทธรูปปางอุ้มบาตรเนี่ยเป็นพระประจำวันพุธนะคะ ลักษณะของพระพุทธรูปอยู่ในอิริยาบถยืน
พระหัตถ์
ทั้งสองข้างของพระองค์เนี่ยประคองบาตรอยู่ประมาณตรงเอว ส่วนที่มาของเรื่องเล่าเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อตอนที่พระพุทธองค์ได้แสดงอิทธิปาฏิหาริย์เหาะขึ้นไปในอากาศ
ส่วน เพื่อละทิฏฐิของพระประยุรญาติทั้งหลาย
จากนั้นจึงได้ตรัสเทศนาเรื่องพระมหาเวสสันดรชาดก
เมื่อฟังเทศน์จบแล้วต่างฝ่ายต่างก็แยกย้ายกันกลับ
โดยที่ไม่มีใครทูลอาราธนาให้พระองค์ฉันอาหารในเช้าวันรุ่งขึ้นเข้าใจผิดคิดว่าพระองค์เป็นโอรสของกษัตริย์พระสงฆ์ที่มาด้วยต่างก็เป็นศิษย์ก็คงจะฉันอาหารที่เตรียมไว้ในพระราชวังนั่นเองเช้าวันถัดมาพระพุทธองค์จึงพาภิกษุสาวกทั้งหลายเสด็จจาริกไปตามถนนในเมืองหลวง
เพราะ และ ในเช้า
เพื่อโปรดเวไนยสัตว์อันเป็นกิจของสงฆ์นับเป็นครั้งแรกที่ชาวเมืองกรุงกบิลพัสดุ์ได้มีโอกาสชมพระพุทธจริยวัตรขณะทรงอุ้มบาตรโปรดสัตว์
ในขณะที่พระเจ้าสุทโธทนะทรงทราบเข้าก็เข้าใจผิดแล้วก็โกรธพระพุทธองค์ว่าไปออกขอทานชาวบ้านไม่ยอมฉันอาหารที่เตรียมไว้ให้พระพุทธเจ้าจึงทรงอธิบายว่าการออกบิณฑบาตเป็นการโปรดสัตว์ไม่ใช่การขอทานจึงเป็นที่เข้าใจกันในที่สุด
หา